ตัวนี้ขายดีมากปกติจะไม่ค่อยเหลือสต็อกนะลูกค้า อันนี้ของแวนไปลุ้นกันได้นะลูกค้าเอว small เอวยางยืดนะ เป็นตัวเอวยางยืดนะคะนี่งานขากระบอกนะคะทรงสไตล์เด็กช่างหรือว่าใส่ไปทำงานนะคะใส่ใส่เที่ยวใส่ลำลองทั่วไป
รีวายครับ
รีวายครับเนี่ยลูกค้าแบรนด์ลูกค้าไปลุ้นได้เลยนะแบรนด์นะคะคลาปนไปค่ะตัวนี้เป็นยีนสี่สิบโลอัดก้อนนะคะยีนสี่สิบกิโลอัดก้อนลูกค้า สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ นะคะก้อนนี้ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะได้งานยีนคุณภาพอย่างนี้ลูกค้าอุ้ย ว้าย ไปลุ้นเอานะ นะคะไปลุ้นเอางานแบรนด์หรืออะไรเงี้ยลูกค้าไปลุ้นได้เลยงานขากระบอกใหญ่กระบอกกลางนะคะลูกค้าขางานเดฟอาจจะมีติดไปแต่ติดไม่เยอะนะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละไม่เยอะอันนิดนึงนิดเดียวนะคะนี่คุณภาพผ้านี่ขนาดว่าเป็นงานเกรด เอ บี นะคุณพี่นี่ขนาดว่าใส่ชื่อรายการเป็นงานเกรด เอ บี นะวีพูดเลยว่าอย่างกับใส่งานเกรด A ล้วนมาให้เลยนะคะเพราะว่าหนูยังไม่เจองานเฟด อืมหนูยังไม่เจองานเฟดลูกค้าแล้วคุณภาพผ้าตะเข็บนะคะยังอยู่ครบสมบูรณ์เลยตะตะเข็บครบเลยลูกค้าแล้วก็จากที่ดูนะคะทั้งตัวกระดุมนะทั้งตัวกระดุมทั้งตัวซิปนะคะยังยังไม่เห็นอ๋อตัวไหนที่เสียนะคะยังไม่เห็นตัวไหนเสียเลยแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์ไหมมีนะลูกค้าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์อ๋อตำหนิเนาะซิปแตกกระดุมหายกระดุมบุบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีไปบ้างเพราะว่าน้องอัดก้อนมานะลูกค้าน้องอัดก้อนมาจากจีนเนาะเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ตำหนิเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งถึงสิบห้า เปอร์นะแต่ด้วยความที่ รหัสเนี้ยคละ A คละ B เพราะฉะนั้นนะลูกค้าหนูขอตีตำหนิเฉลี่ย ไปประมาณยี่สิบเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก้อนก้อนข้างหน้าเวียงไม่เห็นตำหนินะ หมายถึงก้อนอื่นๆลูกใหม่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ตำหนิเกรด B ไปบ้างเนาะประมาณ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตำหนิก็แตกต่างกันออกไปเนาะลูกค้าคะมีแบบอาจจะมีขาดตรงกระเป๋าบ้างนะคะเป็นเอ่อตามดมีเปื้อนซิปแตกเอ่อกระดุมหายกระดุมหลุดเนาะประมาณนี้นะคะแต่คุณภาพบอกเลยว่าลูกค้ามันเกินราคา สองพันสองร้อย บาทแล้วเป็นกางเกงยีนคุณผู้ชาย ลูกค้าอันนี้เป็นงานกางเกงยีนคุณผู้ชายนะไม่ใช่ของคุณผู้หญิงนะคุณแม่ซึ่งจริงๆแล้วกางเกงยีนชายนะลูกค้าหายากมากถ้าไปเทียบกับตัวงานญี่ปุ่นนะลูกค้า งานญี่ปุ่นยังได้มาแค่สองสามลูกเลยนะคะหายากมากเลยอ่ะเนี่ยอ่ะลูกค้าหนูเจอตำหนิแล้ว ตำหนินะคะอาจจะมีสีอย่างเงี้ยลูกค้าสีซีด เป็นจุดเป็นด่างเนาะอันนี้เพิ่งเจอตัวแรกนะลูกค้านะคะตัวงานญี่ปุ่นพี่เชื่อไหมร้อยกิโลราคาหลักหมื่นนะคะแต่ว่าตัวงานญี่ปุ่นก็ไปลุ้นพวกงานแบรนด์ได้นะงานแบรนด์พวก Uniqlo งานแบรนด์ขึ้นห้างอ่ะแม่ นะคะก็ไปลุ้นได้ เนาะแต่ว่าของงานจีนอะนะคะอันนี้พูดเลยนะเขาจะมีความแบบ ผ้าเขาจะค่อนข้างใหม่ลูกค้าหรืออาจจะมีคราบปนตัวงานยีนผ้าแบบบางๆใส่สบายอย่างเงี้ยนะยีนคอตตอนบางเงี้ยมีคราบปนไปลูกค้าแต่โดยเฉลี่ยคือผ้าใหม่งานช้ำน้อยมากอันนี้ขนาดเป็น เอ บี นะลูกค้านะคะคุณภาพก็เกินราคามากๆเลย สองพันสองร้อย ลูกค้าจ๋ารหัสให้หน่อยจ้ะ รหัสก้อนนี้ลูกค้าจ๋า เอ็ม สามสิบสาม นะคะ เอ็ม สามสิบสาม ลูกค้าได้กี่ตัวคะวิคิดว่าอันเนี้ยน่าจะได้ประมาณ แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ บวกลบนะคะประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ บวกลบด้วยความที่ไซส์อะพี่ไซส์อันนี้เลยนะไซส์ชายไทยอะแล้วลงตลาดนัดหนูคิดว่าลูกค้าน่าจะแบบติดติดเยอะเลยเนี่ยอาโทษนะลูกค้าเนี่ย ดูไซส์นี่ อันนี้น่าจะประมาณเอวเท่าไหร่ น่าจะสามสิบ สิบ สามสิบบวกนะลูกค้าจ๋า ไซส์ชายไทยเลยไม่ได้เป็นไซส์จิ๋วไซส์จ้อยนะบางคนคิดว่าของจีนนะผู้ชายจีนตัวเล็กใช่ไหมเอวจะเล็กๆแต่ว่าของ งานของบัวลูกค้าเหมือนเขาคัดไซส์มาให้แบบดีอะคัดไซส์มาให้เหมาะกับตลาดประเทศไทยเลยนะคะมีการปรับเปลี่ยน ได้เห็นเห็นได้ชัดอะว่าเออมาล็อตนี้แบบไซส์ดีมากแล้วผ้านะใหม่ใหม่กว่าเดิมเยอะเลยนะคะยังไม่เจอตำหนิเลยตำตำหนิแบบนิดนึงอะนิดเดียวลูกค้านะคะ เอ็ม สามสิบสาม นะ เอ็ม สามสิบสาม ลูกค้ากระสอบรีวิวนะจ๊ะใครอยากได้ก้อนนี้นะคะไม่ต้องลุ้นกระสอบใหม่เอาลูกรีวิวไปได้เลยนะคะ งานงานงานยกกระสอบนะบางคนเขาไม่ชอบแบบ ไม่ชอบไปลุ้นเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถ ซี เอฟ ก้อนรีวิวที่วิแจ้งรหัสตรงนี้ได้เลยนะคะ เอ็ม สามสิบสาม นะคะตัวนี้จะเป็นของบูนะลูกค้าค่ะจริงๆมันจะมีของเอ่อมีแพนด้าด้วยนะคะแพนด้าจะเป็น N N ยี่สิบเก้า บี แต่ถ้าของบูจะไม่มี N นำหน้านะคะจะเป็นบูเอ่อยี่สิบเก้า บี เลยนะคะ สองพันสองร้อย บาทลูกค้าค่ะราคานี้จบจึ้งแล้วนะคะมีกางเกงยีนชายสวยๆไว้ขายหน้าร้านนะคะเฉลี่ยเฮ้ยลืมเฉลี่ยต้นทุนฟ้า สองพันสองร้อย หารแปดสิบ เดี๋ยววิลองเฉลี่ยต่ำๆนะ สองพันสองร้อย หาร แปดสิบ ดูก่อนลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ โอ้ยกางเกงยีน ยี่สิบแปด บาทลูกค้า แล้วดูคุณภาพผ้าเกินอีกนะ แล้วใครจะไปขาย สามสิบหรอไม่มี <laughs> กางเกงยีนต้องร้อยสองร้อยลูกค้าค่ะกางเกงยีนต้องร้อยสองร้อยขึ้นอยู่แล้ว นี่ดูสิ ลูกค้าจ๋าขากระบอกใหญ่ขากระบอกกลางนะคะคราทรงคราแบบเลยจะมีติดว่าอันนี้ไปตัวหนึ่งขาจ้ำแต่สวยมากเอวสมองเอวยังยืดลูกค้านะใครอยากได้นะคะ ตามไป ซี เอฟ ย้อนหลังได้